สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตร แพลนต์เบส พืชแห่งอนาคต สำหรับหลักสูตรนี้ประกอบไปด้วยบทเรียนทั้งหมด แปด บทเรียน คือ บทที่ หนึ่ง แพลนต์เบส คืออะไร บทที่ สอง การตลาดสำหรับพืชที่ใช้ผลิตสินค้า แพลนต์เบส บทที่ สาม ถั่วเขียว พืชโปรตีนหลากคุณค่า บทที่ สี่ ถั่วเหลือง แหล่งโปรตีนคุณภาพสำหรับอนาคต บทที่ ห้า เห็ดแครง พืชท้องถิ่นสู่การผลิตอาหารจากพืช บทที่ หก ไข่ผำ พืชน้ำมหัศจรรย์ บทที่ เจ็ด การจัดการทางการเงินสำหรับเกษตรกร และบทที่ แปด ตัวอย่างเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จจากพืชแพลนต์เบส สำหรับบทเรียนวันนี้คือ บทที่ ห้า เห็ดแครง พืชท้องถิ่นสู่การผลิตอาหารจากพืช โดยนายตราพฤกษ์ ธัญเกษตร นักวิชาการเกษตรชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมพืชผักและเห็ด กรมส่งเสริมการเกษตร
สวัสดีครับ ตราพฤกษ์ธัญเกษตร นักวิชาการเกษตรชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมพืชผักและเห็ด สำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรครับ เห็ดแครง พืชท้องถิ่นสู่การผลิตอาหารจากพืช เห็ดแครงหรือที่เรียกว่า Split Gill Mushroom มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Schizophyllum commune เป็นเห็ดท้องถิ่นที่สามารถขึ้นได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย มีชื่อพื้นถิ่นที่เรียกแตกต่างกันออกไปตามแต่ละภูมิภาค เช่น เห็ดตีนตุ๊กแก ในภาคเหนือเรียกเห็ดแก้นหรือเห็ดตามอด ภาคใต้เรียกเห็ดยาง เพราะมักพบบนไม้ยางพารา ภาคกลางเรียกเห็ดมะม่วง เนื่องจากขึ้นบนต้นมะม่วง ดอกมีลักษณะเป็นรูปพัด มีขนสีขาว หรือขาวปนเทาปกคลุม ปลายงุ้มลง เป็นลอนแตกแขนงเป็นแฉกเล็กๆ คล้ายนิ้วเท้าตุ๊กแก แยกเป็นแฉกตามยาว และม้วนงอลงขนาด หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร สูง หนึ่งถึงสี่ เซนติเมตร ครีบเรียงเป็นรัศมีออกไปจากฐานดอกสีครีม ก้านอยู่ด้านข้าง หรือเกือบไม่มีก้าน สามารถงอกได้ตลอดปี โดยในฤดูฝนจะพบเห็ดแครงงอกตามเศษซากต้นไม้ หรือวัสดุหลายชนิด เช่น ไม้ยูคาลิปตัส ไม้สน สำหรับในภาคใต้มักขึ้นตามธรรมชาติบนต้นยางพาราที่ตัดโค่นไว้ เมื่อท่อนไม้ตายและมีฝนตกจะพบเห็ดแครงขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่นิยมบริโภคกันมากในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ครับ สำหรับการตลาด จากกระแสการบริโภคโปรตีนทดแทนเนื้อสัตว์ หรือโปรตีนจากพืช ที่เรามักจะเรียกว่า plant-based meat เริ่มเติบโตและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ผู้บริโภคส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงการปกป้องสิ่งแวดล้อมและต้องการลดภาวะโลกร้อน เนื่องจากอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนเป็นอย่างมาก ประกอบกับการใช้สารเร่งการเจริญเติบโต เพื่อให้ทันต่อความต้องการของผู้บริโภค อีกทั้งยังมีกระแสความต้องการบริโภคของกลุ่มมังสวิรัติและกลุ่มวีแกน ที่ไม่ต้องการบริโภคเนื้อสัตว์ขยายตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้โปรตีนทดแทนจากเนื้อสัตว์ที่ได้จากพืชขยายตัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งเห็ดแครงเป็นหนึ่งในพืชที่นำมาใช้ทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ครับ เห็ดแครงส่วนใหญ่มีการจำหน่ายในรูปของผลผลิตสด โดยจำหน่ายให้แก่พ่อค้าคนกลางในพื้นที่ และมีบางส่วนจำหน่ายให้แก่ผู้ประกอบการที่สนใจ รวมถึง Modern Trade ซึ่งราคาผลผลิตสดจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัม หากมีการนำมาทำเป็นเห็ดแห้ง จะมีราคาประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฤดูกาลและคุณภาพของผลผลิตด้วยครับ การเพาะเห็ดแครง การเพาะเห็ดแครงนั้นเป็นกระบวนการที่เราจะนำเชื้อเห็ดแครงมาขยายพันธุ์ต่อ มีขั้นตอนและวิธีการที่ค่อนข้างปราณีต โดยจะต้องผลิตอาหารเลี้ยงเชื้อจากอาหารวุ้น พี ดี เอ ที่ใช้มันฝรั่งเป็นองค์ประกอบหลัก สำหรับอาหารวุ้น พี ดี เอ คืออาหารเลี้ยงเชื้อที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเห็ดแครงให้บริสุทธิ์ โดยจะเป็นการตัดเชื้อเห็ดแครงบริสุทธิ์จากแม่พันธุ์ที่มีความสมบูรณ์ให้ผลผลิตดี มาวางลงในอาหารวุ้น พี ดี เอ หลังจากนั้นจะเป็นการถ่ายเชื้อบริสุทธิ์ที่เจริญในอาหารวุ้น พี ดี เอ ลงในเมล็ดข้าวฟ่างที่บรรจุอยู่ในขวดแก้ว สำหรับเมล็ดข้าวฟ่างที่นำมาใช้ในการเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ดแครงนั้น จะต้องนำไปต้ม พร้อมทั้งผ่านการอบด้วยหม้อนึ่งความดัน เพื่อฆ่าเชื้อและป้องกันโอกาสที่จะทำให้เกิดการปนเปื้อนในภายหลัง จากนั้นนำขวดข้าวฟ่างไปบ่มเชื้อให้เจริญเติบโตเต็มขวดในห้องที่สะอาด ไม่มีแสงแดด มีอากาศถ่ายเทสะดวก มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลานาน สิบสามถึงสิบห้า วัน โดยสังเกตเห็นว่าเชื้อเห็ดแครงปกคลุมผิวเมล็ดข้าวฟ่าง จากนั้นจึงสามารถนำเชื้อไปขยายต่อลงในก้อนต่อไปได้ครับ การผลิตก้อนเชื้อเห็ดแครง เมื่อเส้นใยเห็ดแครงเจริญเติบโตเต็มเมล็ดข้าวฟ่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการขยายหัวเชื้อลงในถุงพลาสติกที่บรรจุก้อนเชื้อ ซึ่งนิยมใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพารา หรือขี้เลื่อยไม้เนื้ออ่อน เนื่องจากหาง่ายและสะดวกในการบรรจุถุงพลาสติก โดยมีสูตรอาหารและขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ สูตรอาหารสำหรับทำก้อนเชื้อเห็ดแครงประกอบด้วย หนึ่ง ขี้เลื่อยไม้ยางพารา ปริมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม สอง รำละเอียด ปริมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม สาม น้ำสะอาด ต่อไปเราก็จะมาดูขั้นตอนการผลิตก้อนเชื้อเห็ดแครงกันนะครับ หนึ่ง เตรียมส่วนผสมในอัตราส่วนตามสูตรจนได้ปริมาณตามที่ต้องการ จากนั้นใช้พลั่วหรือเครื่องผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำสะอาดลงไปในขี้เลื่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันโดยให้มีความชื้นประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทดสอบโดยใช้มือกำแล้วบีบขี้เลื่อยผสม ในขณะที่ใช้มือกำและบีบส่วนผสมน้ำจะไม่มีน้ำไหลออกมา และเมื่อแบมือออก ขี้เลื่อยผสมจะยังคงจับกันเป็นก้อน สาม บรรจุขี้เลื่อยที่ผสมเสร็จแล้วใส่ถุงพลาสติก ขนาด หกจุดห้า คูณ สิบ นิ้ว ให้มีน้ำหนักประมาณ หกร้อย กรัม สี่ อัดขี้เลื่อยผสมให้แน่นพอสมควร จากนั้นดึงถุงพลาสติกให้ตึง รวบปากถุงเพื่อไล่อากาศออก แล้วจึงใส่คอขวดพลาสติก หลังจากนั้นพับปากถุงพาดคอขวดลงมา รัดด้วยหนังยาง อุดด้วยจุกสำลีแล้วนำไปนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อต่อไปครับ การนึ่งก้อนเชื้อเห็ด หลังจากทำก้อนเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้ว ควรนึ่งฆ่าเชื้อทันทีภายในวันเดียวกัน ด้วยวิธีพาสเจอไรเซชัน เพื่อกำจัดโรคและแมลงศัตรูเห็ด โดยใช้หม้อแรงดัน อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ระยะเวลาในการนึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนถุงที่จะนึ่ง หากนึ่งครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย ถุง จะใช้เวลานาน สาม ชั่วโมง หรือหากนึ่งครั้งละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ถุง จะใช้เวลานาน สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ เมื่อครบเวลาให้ดับไฟ รอให้เย็นแล้วนำถุงก้อนเชื้อเห็ดไปเก็บไว้ในห้องเขี่ยเชื้อต่อไปครับ การถ่ายเชื้อลงในก้อนเชื้อ หลังจากผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อแล้ว ควรทิ้งก้อนเห็ดไว้ให้เย็น และเขี่ยเชื้อเห็ดลงไปทันที โดยมีขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติดังนี้ครับ หนึ่ง นำก้อนเห็ดที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้ววางไว้ในห้องที่สะอาด ไม่มีลมพัดผ่าน สอง นำหัวเชื้อเห็ดแครงจากเมล็ดข้าวฟ่างที่เพาะไว้ เคาะให้เมล็ดข้าวฟ่างกระจาย เพื่อสะดวกในการเทหัวเชื้อลงในถุง พร้อมกับเปิดจุกสำลีขวดเมล็ดข้าวฟ่าง และลนไฟที่ปากขวด เพื่อเป็นการฆ่า และลนไฟที่ปากขวด เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคครับ สาม เทหัวเชื้อเมล็ดข้าวฟ่าง ลงไปในก้อนเชื้อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ด โดยหัวเชื้อเมล็ดข้าวฟ่าง หนึ่ง ขวด จะสามารถใส่ก้อนเชื้อเห็ดได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ก้อน สี่ นำก้อนเชื้อที่ผสมเชื้อเห็ดสมบูรณ์แล้ว ไปเก็บไว้ในสถานที่สำหรับบ่มก้อนเชื้อเห็ดแครงต่อไป และในขั้นตอนนี้ก็มีข้อควรระวังอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ห้ามใช้มือแตะเมล็ดข้าวฟ่าง และห้ามวางจุกสำลีบนพื้น เพราะจะทำให้ก้อนเชื้อเห็ดเกิดการปนเปื้อนได้ง่าย สอง ควรลนไฟที่ปากขวดทุกครั้งที่มีการเปิดและปิดจุกสำลีครับ การบ่มและการดูแลรักษา การบ่มก้อนเชื้อเห็ดแครง นำก้อนเชื้อที่ผสมเชื้อเห็ดแครงแล้ว เก็บในห้องหรือโรงเรือนสำหรับบ่มเชื้อทันที โดยโรงเรือนบ่มเชื้อควรเป็นโรงเรือนที่ป้องกันไม่ให้แสงแดดผ่านเข้ามา แต่สามารถถ่ายเทอากาศได้อย่างดี และรักษาความชื้นภายในโรงเรือนได้ สำหรับอุณหภูมิที่เหมาะสมภายในโรงเรือนควรอยู่ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส หลังจากบ่มเส้นใยทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน เส้นใยจะเจริญเต็มถุง จึงนำไปเปิดดอกต่อไปได้ครับ การเปิดดอกเห็ดแครง หลังจากบ่มก้อนเชื้อจนเส้นใยเจริญเต็มถุงแล้ว สังเกตได้จากลักษณะของก้อนเชื้อจะเป็นสีขาวทั้งก้อน คัดเลือกถุงก้อนเชื้อที่เส้นใยเจริญเติบโตเต็มที่มาเปิดดอก ซึ่งมีขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติดังนี้ครับ หนึ่ง การกรีดถุง นำก้อนเชื้อมาถอดคอขวดออก และจุกสำลี รวบปากถุงโดยใช้หนังยางรัดให้แน่น ใช้มีดที่คมกรีดข้างถุงเป็นแนวยาวสี่แถว โดยจะกรีดในลักษณะเฉียงลง เพราะก้อนเชื้อเห็ดจะเก็บความชื้นได้ดีกว่า และรอยกรีดจะยาวกว่าการกรีดตามแนวตั้ง จากนั้นนำไปวางในชั้นโรงเรือนเปิดดอก สอง การวางหรือแขวนก้อนเชื้อไว้ในโรงเรือนเปิดดอก ก้อนเชื้อที่กรีดถุงเรียบร้อยแล้ว ให้นำมาวางไว้ในโรงเรือน ซึ่งลักษณะการวางก้อนเชื้อเห็ดแครงเพื่อให้เกิดดอกนั้น สามารถทำได้สองวิธีด้วยกัน คือ หนึ่ง การวางบนชั้น โดยให้วางก้อนเชื้อเป็นแถว ให้แต่ละถุงห่างกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร หรือ สอง การวางก้อนเชื้อแบบแขวน โดยตัวที่จะแขวนก้อนเชื้อเห็ดให้ผูกพวงละประมาณ ห้าถึงสิบ ถุง หลังจากนั้นนำถุงก้อนเชื้อไปแขวน ให้แต่ละพวงห่างกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรครับ การดูแลรักษาก้อนเชื้อเห็ด หลังจากกรีดถุงและนำก้อนเชื้อไปวาง หรือแขวนไว้ในโรงเรือนแล้ว ควรปฏิบัติดังนี้ วันที่หนึ่งถึงวันที่สาม รดน้ำเฉพาะที่พื้นโรงเรือน เพื่อให้ภายในโรงเรือนมีความชื้นที่เหมาะสมต่อการออกดอก ควรหลีกเลี่ยงการรดน้ำไปถูกก้อนเชื้อเห็ดแครงโดยตรง ซึ่งจะทำให้น้ำเข้าตรงบริเวณรอยกรีด ส่งผลให้ก้อนเชื้อเน่าและเสียหายได้ วันที่สี่ถึงวันที่ห้า หลังจากเห็ดออกดอกแล้ว จะต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยฉีดพ่นน้ำให้เป็นละอองฝอยวันละสองครั้ง เช้าและเย็น แต่ถ้าอากาศแห้งควรเพิ่มจำนวนครั้งขึ้น เพื่อรักษาความชื้นในโรงเรือน ให้ได้ความชื้นสัมผัสประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การเก็บผลผลิต ควรใช้มีดที่คมเฉือนตรงโคนดอกเห็ดที่บานเต็มที่ หรือใช้มือบิดดอกที่ก้อน แต่ควรระมัดระวังไม่ให้มีขี้เลื่อยติดออกมา ซึ่งสามารถเก็บผลผลิตได้สองรอบดังนี้ การเก็บผลผลิตรอบที่หนึ่ง ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อเห็ดหนึ่งก้อน และในการเก็บผลผลิตรอบที่สอง หลังจากเก็บผลผลิตครั้งแรกไปแล้ว ให้ทำการพักก้อนเชื้อเห็ดเป็นระยะเวลา หกถึงเจ็ด วัน จะสามารถเก็บผลผลิตได้อีกครั้งหนึ่ง โดยผลผลิตเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม ต่อเห็ดหนึ่งก้อน เมื่อเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ให้นำก้อนเชื้อเห็ดไปทิ้ง หรือเอาไปทำลาย หากนำไปทิ้ง ควรทิ้งให้ไกลจากสถานที่เปิดดอก เพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมของโรคที่อาจเกิดขึ้น หลังจากนั้นทำความสะอาดโรงเรือน ชั้นวางและอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดที่ใช้ในการปฏิบัติงานด้วยน้ำยาคลอรีน หรือผงซักฟอก รวมถึงฉีดยาฆ่าเชื้อราที่อาจซุกซ่อนตามเสาหรือชั้นวาง และบริเวณพื้นทางเดิน พักโรงเรือนให้แห้ง เป็นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วจึงนำก้อนเชื้อเห็ดรอบใหม่มาเปิดดอกต่อไปได้ครับ โรคและศัตรูพืชของเห็ดแครง โรคของเห็ดแครงนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า โรคของเห็ดหมายถึงอาการที่ผิดปกติที่เกิดขึ้น โดยแสดงออกผ่านทางรูปร่างของเห็ด เช่น ดอกเล็ก แคระแกรน ซึ่งสามารถจำแนกได้สองประเภทดังนี้ หนึ่ง โรคของเห็ดที่เกิดจากเชื้อสาเหตุ โรคของเห็ดจะเกิดขึ้นเมื่อมีเชื้อสาเหตุได้แก่ เชื้อรา แบคทีเรีย เชื้อไวรัส หรือไส้เดือนฝอย ซึ่งเชื้อสาเหตุที่สำคัญและมักพบเจอเป็นประจำ จะแบ่งเป็นสองกลุ่มสาเหตุ ได้แก่กลุ่มที่หนึ่ง สาเหตุจากเชื้อรา เชื้อราบางชนิดสามารถเจริญเติบโตได้เร็ว และเข้าไปแย่งอาหาร ส่งผลให้เส้นใยเห็ดเจริญเติบโตช้า ทำให้ได้ผลผลิตน้อย หรือไม่สามารถให้ผลผลิตได้เลย ซึ่งเรียกว่าเชื้อราแข่งขัน และอีกชนิดหนึ่งคือเชื้อราปนเปื้อน ที่มีความสามารถในการแข่งขันสูง และมีเส้นใยที่เจริญเติบโตรวดเร็วมาก ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ระยะการผลิตหัวเชื้อ โดยมักจะปะปนอยู่กับขี้เลื่อย ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในวัสดุเพาะ สร้างความเสียหายกับก้อนเชื้อเห็ดในปริมาณมาก ต่อมาจะเป็นกลุ่มที่สองนะครับ สาเหตุจากเชื้อแบคทีเรีย ดอกเห็ดจะมีลักษณะเป็นแผลฉ่ำน้ำ มีดอกม้วนงอ มีขนาดเล็กกว่าปกติ สำหรับแนวทางในการป้องกันและกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อรา ก็จะมีวิธีการปฏิบัติหลักๆอยู่ด้วยกัน สาม วิธีนะครับ หนึ่ง คัดแยกก้อนเชื้อที่ปนเปื้อนออก และนำไปทำลายนอกแปลงหรือนอกโรงเรือนทันที สอง ถ่ายเชื้อหรือใส่เชื้อในสถานที่ที่สะอาด ปราศจากฝุ่นและลมพัด สาม หลังจากเก็บผลผลิต ควรทำความสะอาดโรงเรือนทั้งหมด รวมถึงวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ และพักโรงเรือนอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ครับ สำหรับโรคของเห็ดที่เกิดในกลุ่มที่สอง มีสาเหตุจากเชื้อแบคทีเรีย โดยดอกเห็ดจะมีลักษณะเป็นแผลฉ่ำน้ำ ดอกม้วนงอ มีขนาดเล็กกว่าปกติ และไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งมีแนวทางในการป้องกัน และกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียดังนี้ครับ หนึ่ง ควบคุมความชื้นในโรงเรือนเพาะเห็ดให้อยู่ระหว่าง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ให้น้ำในปริมาณที่เหมาะสมและถูกวิธี ไม่ควรให้มีหยดน้ำค้างอยู่บนดอกเห็ด สาม หลังจากเก็บผลผลิตแล้ว ควรทำความสะอาดโรงเรือนทั้งหมด รวมถึงวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ และพักโรงเรือนอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ครับ อีกปัจจัยหนึ่ง คือโรคของเห็ดที่เกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้แก่ การแปรปรวนของอากาศ อุณหภูมิ ความชื้นภายในและนอกโรงเรือน แสงแดด รวมถึงปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมีแนวทางป้องกันดังนี้ หนึ่ง โรงเรือนควรมีช่องว่างระบายอากาศ เพื่อลดการสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และระบายความชื้นได้เป็นอย่างดี สอง ควบคุมความชื้นสัมพัทธ์ภายในและภายนอกโรงเรือนให้มีความใกล้เคียงกัน โดยทั่วไปแล้ว ความชื้นภายในโรงเรือนในระยะเปิดดอกควรอยู่ระหว่าง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และควบคุมความชื้นให้คงที่อยู่เสมอครับ ต่อมาก็จะเป็นศัตรูพืช ศัตรูของเห็ดแครงนะครับ ศัตรูพืชที่สำคัญของเห็ดแครงคือไรไข่ปลา มีลักษณะเป็นเม็ดกลมขนาดเล็ก สีใส เกาะกินน้ำเลี้ยง ทำให้ดอกเห็ดแครงแคระแกร็น ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อหัวเชื้อปนเปื้อน หรือมีอายุมากกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ วัน สามารถระบาดและแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมีแนวทางในการป้องกันและกำจัดดังนี้ หนึ่ง คัดแยกหัวเชื้อที่ปนเปื้อนออก นำไปทำลายนอกแปลงหรือนอกโรงเรือนทันที สอง ทำความสะอาดโรงเรือน และควรเปิดโรงเรือนไว้อย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์ สาม ใช้หัวเชื้อบริสุทธิ์ จัดการทำก้อนเชื้อแบบร่นระยะเวลา ให้เชื้อเดินได้เต็มก้อนเร็วขึ้น โดยบ่มก้อนไม่เกิน สิบสองถึงสิบห้า วัน เพื่อลดโอกาสและระยะเวลาในการปนเปื้อน สี่ จัดตารางระยะเวลาการเปิดดอกให้กระชับขึ้น และควบคุมความชื้นให้มีความเหมาะสม ห้า หลังจากเก็บผลผลิต ควรทำความสะอาดโรงเรือนทั้งหมด รวมถึงวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ และพักโรงเรือนอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ครับ การแปรรูป เห็ดแครงเป็นเห็ดท้องถิ่นที่อุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่สำคัญหลายชนิด จากงานวิจัยเห็ดแครง พบว่าเห็ดแครงมีโปรตีนค่อนข้างสูง ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีกรดอะมิโนที่จำเป็นทุกชนิดเหมือนกับเนื้อสัตว์ และมีไฟเบอร์สูง นอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆ ซึ่งสารสกัดน้ำและสารสกัดเอทานอลของเห็ดแครงมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งในเห็ดแครง หนึ่งร้อย กรัมจะประกอบด้วย โปรตีน สิบเจ็ด กรัม ไขมัน ศูนย์จุดห้า กรัม แคลเซียม เก้าสิบ มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก สองร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม และฟอสฟอรัส หกร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมครับ โดยส่วนมากแล้วนิยมนำเห็ดแครงมาประกอบอาหารและบริโภคเป็นอาหารพื้นบ้านที่หลากหลาย เช่น ไข่เจียวเห็ดแครง แกงเผ็ดเห็ดแครง น้ำพริกอ่อง คั่วกลิ้งเห็ดแครง ผัดเห็ดแครงใส่ไข่ ลาบเห็ดแครง หอยจ้อเห็ดแครง และแกงเขียวหวานเห็ดแครงเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังนำมาแปรรูปในกระบวนการอุตสาหกรรม เช่น หมูปิ้งเห็ดแครง สเต็กเห็ดแครง เบอร์เกอร์เห็ดแครง และลูกชิ้นเห็ดแครงครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่ต้องการบริโภคโปรตีนทางเลือกที่ได้จากพืช และยังสามารถเติบโตต่อไปได้ในอนาคตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ขอบคุณครับ
สำหรับบทเรียนในวันนี้ ผู้เรียนสามารถทบทวนบทเรียนได้จากเอกสารประกอบการเรียนทาง Google Classroom โรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตร แพลนต์เบส พืชแห่งอนาคต และรับฟังรายการย้อนหลังพร้อมศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทเรียนได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดอท คอม เมนูโรงเรียนเกษตรทางไกล และ Youtube ช่อง เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก Radio ติดตามโรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตร แพลนต์เบส พืชแห่งอนาคต ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก กิโลเฮิรตซ์ และทางเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดอท คอม ออกอากาศย้อนหลังทางช่อง Youtube เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก Radio สำหรับสัปดาห์หน้าเป็นการเรียนรู้ในบทที่ หก ไข่ผำ พืชน้ำมหัศจรรย์ อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ